ส่วนที่วัดธรรมบูชาพระอารามหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรครับ ที่วัดธรรมบูชาพระอารามหลวงนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากอาการพระประชวรและทรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันโดยมีพระราชไพศาลมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 และเจ้าอาวาสวัดธรรมบูชาพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รวม10 รูปและมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนข้าราชการทุกหมู่เหล่าและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมในพิธีครับ
ขณะที่เช้าของวันนี้นะคะที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันโดยมีพระธรรมวิมลโมลีเจ้าคณะภาค 16 เจ้าอาวาสวัดไตรธรรมาราม พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จากนั้นค่ะได้นำหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันปล่อยปลาไถ่ชีวิตมาจากที่ตลาดค่ะอาทิปลาดุกอุยปลาชะโอนปลาหมอปลาตะเพียนทองค่ะรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 44,625 ตัวด้วยกันโดยได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขต 5 สุราษฎร์ธานีค่ะ